สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่นครพนมครับ กำลังเดินทางมาบิ๊กซีนครพนมครับ มีโครงการครับ มีโครงการอีกแล้วครับ มาดูครับว่าจะมาทำอะไรที่บิ๊กซีนครพนมครับ ถึงแล้วครับบิ๊กซีนครพนมครับ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในครับ เนี่ยครับ ตัวที่มาเอาครับ เครื่องบินหน่อยครับเครื่องบินหน่อย โอ้ดีใจครับ ดีใจอย่างมากครับ จะมีโดรนประจำช่องครับ เดี๋ยวดูหน้าตาครับว่าผม สิใส่รุ่นใดครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาบัตรมาทำผ่อนก่อนนะคะ
ครับ อย่าพูดว่าผ่อนสิผมกำลังอัดคลิปอยู่เดี๋ยวเขาว่าไม่มีเงิน
ขอโทษค่ะ
<laughs> วันนี้
มารูดค่ะ
เนี่ยครับ
เปิดบัตรหรือยังคะนี่
เปิดแล้วครับ ใช้เป็น DJI Mini SE ครับ สิพานวอสิไปบินพานวอ ราคาชุดคอมโบบ่ แม่นบ่
แม่นค่ะ
ชุดคอมโบสิอยู่ที่13,000ถือครับ13,990 บาท <laughs> บิ๊กคาเมล่าสาขาบิ๊กซีครับบิ๊กซีนครพนมครับ โอ้ดีใจครับดีใจ สิได้ภาพมุมสูงแล้วครับบัดนะ นะครับตัวหน้าตามันครับนี่หน้าตาคนขาย <laughs> ว้าย อย่าเห็นแห้งเลยแห้ง สอนการเปิดงะหนางะลังดู
ไม่อันนี้แรกๆค่ะนี่แรกๆที่เขาติดไว้ มันในกล่องมันจะมีแถมอุปกรณ์เพิ่ม
อันนี้ใบพัด
นี่ชุดคอมโบจะได้ตัวนี้เนาะใบพัด
ใช่ แล้วก็
จากสุด
ใบพัดนี่แหละค่ะ หนึ่งสอง
3 ชุด
สามใช่
3 ชุดถ้าปกติใส่สิใส่2 ชุด
มันจะเป็นเนี่ยค่ะ ถ้าจะใส่เนี่ยเห็นไหมคะมันจะเป็นภาพว่าไอตัวนี้ใส่ตรงไหนนี่ค่ะ
โอ้มันมีลักษณะอยู่
มันจะ นี่มันมีติ๊กอยู่ว่าใส่มุมไหน
อ๋อผมต้องทำคิดไว้เดี๋ยวผมหลง
ส่วนอันนี้เป็นแบตมันมี
เอามันสิซับกันบ่ได้ที่สันนี่ใส่ซับบ่ได้
ไม่ค่ะของใครของมัน
อ๋อ
ดูใบพัดของใครของมัน
มีอะไรบ้างอีก
อันนี้เป็นแบตมันมีสามก้อน
ครับ
สองก้อนอยู่นี่อีกหนึ่งก้อนอยู่ตรงนี้
ตรงตูดมันเนี่ย
ใช่ ก็คือเป็นสามอันนี้แบตเขา
มีชุด
เอาไปชาร์จก่อนอันนี้ก็แท่งชาร์จเหรอคะชาร์จผ่านแท่งนี้ได้เลย แต่มันจะชาร์จทีละก้อนอยู่ดี
มันซัดโดนบันไดนี่เต็ม
ไม่แน่ใจว่าชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงค่ะ
เพราะมันหลักมันมีสามก้อน
มันจะขึ้น
โอ้ให้เต็มทั้ง3ก้อนเลย
แมน
มันสิมีขีดบอก
แมนมันสิอันเป็นไฟบอกถ้าเต็ม
เต็ม
ถ้าไฟดับแสดงว่าเต็ม
จังเน็ตก่อน โอ้ไฟดับ
แมนมันจะมีไฟ
ดับ
มันจะมีไฟถ้าสมมติเราชาร์จมันจะขึ้นทีละขีดแม่นบอกนี่
เต็มนี่มานี่มานี่
สีเขียวสีเขียวแมนมันสิไปทีละก้อน
สายมันก่อนอยู่ใส่ก่อน
ซ้าย
เวลากลางก็ให้กลางตัวนี้ก่อนกลางข้างบนก่อน
ดูครับ
เพราะว่าข้างล่างถ้ากลางข้างล่างมันจะติดตรงนี้ตัวกลางบนจะกลางไม่ได้ก็กลางข้างบนก่อน
งะออก
แล้วค่อยกลางข้างล่าง
หมุนลงอันนี้เป็นหมุนลง
นี่แบบนี้
หมุนลง ปึ๊บแล้วถอดแบต
ถอดแบตพี่เป๊ะ
วิธีถอดแบต ใช้เขาว่ามีเดือยแบบไหน
นี่
ดูเลย
ต้องแกะอันนี้ออก
แกะโหลดเนาะ
จะแกะเลยบอก
แกะเลยก่อนนะ
<laughs>
ซื้อแล้วมาเสียเงินเหรอ <laughs> แกะตัวนี้ออกปั๊บ เอาไว้บ่นี่บ่เอาไว้เนาะ
มันดัน
กดไหม
เราต้องเอาไว้
ฮะ แบบลักษณะอ๋อมีตัวไหนงัดออกเลย
พี่เป๊ะขอสาย
เอามันคือบอบบางเถอะ ฮะเราก็ดึงออกเลย อ๋อ
อันนี้ใส่การ์ดตรงนี้ชาร์จตรงนี้ถ้า ส่วนมากสายชาร์จมันมีจากอันเนี่ย
มีอยู่นี่
มีอันเดียวมันบอก
โอ้ปิดไว้จังสิเขาถอดออกมาซัดเลยแม่นบ่
แมน
ใช่ค่ะ
เวลาเราไปใช้งานเราเอาเบียดค้างไว้ได้บ่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จะไม่ได้มีปัญหาอย่าง
บ่เป็นหยัง
แมน
แล้วตัวนี้เด้
ก็ต้องถอดถอดเอาอันนี้ออก
ก่อนบินทุกครั้งอย่าลืมถอดอันนี้ออกไม่งั้น
เอาครอบนี้ออก
ครอบกล้องกิมบอลบ่
แมนขอบกิมบอน
ครอบกิมบอง ปึ๊บลักษณะการถอด
งัด
โอ้งัดออกงัดออกเลย
ค่ะอันนี้มันมีการสั่นอยู่มันจะสั่นไป
อย่าลืม
อย่า
เตือนตัวเองเลยอย่าลืม
เพราะว่าถ้ามันติดนะมันจะอันเนี้ยมันจะไปไม่ได้
เสียเลย
แต่ว่าเวลาใช้เลิกใช้งาน
กับปิดไว้เรา
เขาต้องปิดไว้เพื่อ
บอกให้มันดิ้น
บ่ให้มันติด
ไม่ก็เราไม่ได้เล่นอ่ะเราไม่ได้ใช้เรากันอะไรที่แบบเราวางอะไรนะคะมันจะได้แบบไม่โดนกระแทกอะไรค่ะ
เราไม่ได้ใช้ เผื่อเราวางแล้วคอมันงึบงับงึบงับ
ลักษณะการที่แบบว่าแนะนำมีแค่นี้
จ้า
แล้วก็รอ
เอาปิดเบื้องบานนี่ปิดจังไดเนี่ย
ว่าแต่โนสิถ่ายรูปก่อน
เวลาปิด กลางบิน
ถ่ายรูปก่อนให้หนูถ่ายรูปก่อน
อ๋อถ่ายรูปก่อน อู้หน้าตากบ
ไอ้กล้องมันคล้ายๆตัวนั่นแหละเดี๋ยวก่อน
<laughs> แล้ว แล้วเขาสะเทือนนี่ยังมันเป็นหยังบ่
ยังไงสะเทือนยังไง
แบบว่า
บิน
ไม่ใช่บินเวลาเราไปวางนั่นวางนี่มันกระแทกหน้ากระแทกหลังไงไหม
วางกระแทกนั่ง
ถ้าบนตกพื้นจนนะพูดไม่เป็นไรค่ะ
หมายถึงแบบไม่เล่นแต่ว่าเอาไปนั่นไปนี่
ไม่เล่นเอาไป ไปใส่ในรถในอย่างนี่มันสะเทือน
อ๋อ เราพับเอาพับมันจะมีเก็บของมันอยู่แล้วก็เรามีกระเป๋าเนี่ย
อ๋อ โอ้สั่งฝ่ามือ แต่ว่าถ้าตกยังทีเดียว ก็เป็น
ถ้าตกใบพัดไม่หักก็ใช้งานได้ต่อ
ถ้าตก ถ้าตกมันก็จะเป็นพวกเนี่ยขอบนี้จะเป็นรอยก่อนแต่ที่จริงมันมีอุปกรณ์กันอยู่แต่ต้องซื้อเพิ่มไอ้ที่มันเป็นตะกร้อครอบหรืออะไรกันกระแทกใบพัด
ตัวนี้บ่ได้หยังใช้ละรีโมทเอารีโมทมาดูครับบัดนี้ตัวที่รีโมทครับ นี่ตัวนี้หมุนขึ้น
อันนี้เป็นเสา
เสา
สัญญาณเขา
ครับ เขาหมุนไปทางหน้าบ่แล้วตั้งลักษณะแบบนี้บ่
ตั้งแบบไหนก็ได้
ตั้งแบบไหนก็ได้ค่ะ
ส่วนมากก็จะกระบอกแค่นี้ว่าตั้งขึ้นเพราะว่าสัญญาณมันจะรับถ้ายิงตรงมันคือกระจาย
อ๋อ
ประมาณแบบ
เราไม่ต้องว่าต้องเฮ็ดจังซี่
เอฟเหมือนก็เน้นสัญญาณมาทางนี้
อ๋อเราไปอย่างนี้ดีกว่า
แต่นี่กระจาย เพราะว่ากระจายขึ้นฟ้าดีกว่ากระจายด้านข้าง
ครับครับแล้วก็มี อัดคลิปไว้เลยครับ ปุ๊บ
อันนี้จะใส่ด้านข้างล่างโทรศัพท์ใส่ข้างล่าง มันจะต่างจากตัวนั้นที่ใส่ข้างบน ตัวนี้ อันนี้ก็เอาใส่โทรศัพท์เขาก็ ปั๊บเอา
บีบคอบาดเนี่ย
ใช่ ก็จะมีมันจะมีของ iPhone ที่อยู่ในเครื่องก่อนแล้วก็ Android อยู่ไหน
Android ค่ะอยู่ในนี้
Android อยู่นู่น โทรศัพท์ของค้าเป็น
Android
Android ครับ
หัวชาร์จมันมีทุกหัวไหม เอ้ยหัวชาร์จ
น่าจะมี
มี
มันมี อันนี้ Type C มือถือแต่อันแล้วก็
มือถือลูกค้าใช้
มือถือสมัย
ตัวไหน
ถ้ามือถือสมัยใหม่มันเป็น Type B Type C
อ๋อ
ไม่เป็นอันนี้ มันจะมีแต่มันมีให้ทุกหัว มือถือนะแต่มีอยู่3แบบนะคะ ถ้าจะซื้อมือถือ
มีเสา
ซื้อหาแบบนี้
ตัวใดมาตีกับเครื่องต้นนี่บ่
อาแทนตัวนี้ เอาออกพาโบใช้ตัว iPhone ก็เอาออก
บ่มี iPhone
แกะออกแล้วก็เอานี้ใส่แล้วก็ใส่แบบนี้
อ๋อดึงว่าบัดนี้เวลาสัตว์เขาว่าสัตว์อยู่จังได
ค่ะ
ชาร์จรีโมท
ชาร์จรีโมทเอาสายเสียบ
ชาร์จรีโมท อ๋อลองดู
มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ตัวนี้ รูนี้เพราะมันไม่เหมือนกัน
เอาตัวนี้กับชาร์จรีโมทคือกัน
แมนอันนี้ชาร์จ
มันเป็นรูมันรูชาร์จคือกันนะคะ
อ๋อคู่กัน
เขาให้มาสองแบบ
อ๋อจากตัวนี้มาใส่นี่
แต่เราต้องไปหาอะแดปเตอร์เองนะหัวอะแดปเตอร์นะ
ของโทรศัพท์ใช้ได้
แล้วก็ไอมันจะมีจอยสติ๊ก
จอยสติ๊ก
อยู่นี่
ครับ
อันนี้สำรอง
อันนี้อยู่นี่
ดึงออกมา
หมุนอยู่นี่ เข้านี่ ก็ใส่กับเก็บ เก็บ
โอ้บ่ได้บินง่ายหรอกครับ
แต่ว่ามันต้องเอาอันนี้ออกนำไอตัวล็อกนี่มันจะเข้าไป
อ๋อเอาจอยออก
แต่ว่า ใช่
อืม
ถ้ามันไม่ใส่เคส ถ้าไม่ใส่เคสมันน่าจะพอดีเพราะโทรศัพท์มือถือมันความหนามันจะประมาณนี้หรอ
นี่ไม่ใส่เคสเลยเนี่ย
เคสเลยเนี่ย
ใช่ใช่ มันก็ใส่ได้
โอเค
แล้วก็เอาสายที่เป็นรู
เนี่ย
เสียบอะค่ะ
เสียบนี้เส้นนี้เส้นนี้
ใช่ ถ้าไม่เก็บก็ใส่แบบนี้เลย เพราะว่าอันนี้มันก็หรือจะเก็บก็เอาเข้ามาลอกนี้ถ้าไม่เก็บก็นี่เลย
โอเคครับ
แล้วก็มาจอยสติ๊กจอยสติ๊กมันมีสำรองอยู่ชุดนึง
อ๋อ โอเคครับ
มันจะมีสำรองอยู่ในนี้
ครับผมโอ้ไม่ได้บินง่ายหรอก <laughs> เรียบร้อยครับได้มาแล้วครับ โดรน DJI SE ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ โอ้ หลายอย่างครับ กว่าสิได้บินครับ แอปก็ยังพอได้โหลดอยู่ เวลากระชั้นชิดครับ เพราะว่าสิข้ามไป สปป.ลาวกันครับ ทั้งแอปแน่ ทั้ง โอ้ หลายอย่างครับ หลายอย่าง แล้วก็ใบอนุญาตก็ยังพอได้ลงทะเบียนให้เพิ่นครับ เพิ่นให้ส่งเอกสารอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องชาร์จแบตอีกเนาะ ต้องเอากลับไปชาร์จแบตอีกครับ เดี๋ยวจั่งใดสิลองเบิ่ง สิลองบินให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ คลิปนี้ข้ามลาวก่อนครับ ชาร์จแบตก่อน อัปโหลดคลิปก่อน โหลดแอปก่อนครับ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สำหรับการไปซื้อ DJI SE ชุดคอมโบอยู่ที่ 14,000 ครับ 14,000 ครับ ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ